แต่ ใครอยากเล่นกับเราอะค่ะ สามารถเข้ามาเล่นได้ด้วยนะคะ
สิยืนเทียสุดท้ายขนาดเบิ่งกูสิถ้าเบิ่งบัตรบัตรวีต่อไปน้องตรงนี้ค่ะ
สำหรับนะคะทุกสวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นในแบบที่แบบรถไฟเบี้ยวเบี้ยวโอ้
กูถ่ายรูปอีกจ้ะมือนี่กูถ่าย ตรงหามันไปให้
รถไฟ
ไปตลาดเบิ่งกูคุ้มหมองเฮ็ดไหมอ่ะ
ไป เร็วๆขับขับเร็วๆขับดิ
เจ้าก็ถ่ายคลิปโพด
แล้วก็
คิดแม่เลยกูถอยมาออกว่ามันเจ้าของเนาะ
เร็วขับบอย งั้นขอนั่งกับเพื่อนคนนี้เลยแล้วกันนะ
โอ้อันเนี้ยฮอดบ่เห็นอีหยังเลยเนี่ย
เปิดออกได้ไหม
แล้วมันจะไปได้ไง
เปิดแล้วได้เนี่ย
รถไฟตก
ขยายได้ไหม
โหมันเร็วมากทุกคนเร็วมากเร็วมาก
ขยายมันก็สวย เจ้าเห็นไทยลวดให้เบิ่งดิ
เอ้าตาข่าย
โอ้ยขอ ฆ่าตัวตายก่อนได้ไหม
กำลังก่อสร้างเนาะยังไม่ทาสียังไม่เรียบร้อยเนาะ ยังไม่ฉาบเนาะ
นั่งโต๊ะสองโต๊ะ
กูเป็นยังไงกูคือยังขั้นแขวชุ่มนี่
มีสองอันด้วย สามารถนั่งด้วยใครอยากนั่งด้วยยก
ใจเย็น
ระเบิดลงหัวจู
ใครอยากนั่งด้วย
อะไรเลขบัญชีมัน
นั่งวะ
ไปแม่ไปแม่ ไปแม่
โอ้ยแล้วแม่จะโยนยังนะ
หลังมัน
ไป ใครก็ได
ว่ามันระเบิดลง
้ เดี๋ยวเร็วเอาให้มันเร็วกว่านี้ก่อน คือเราแกล้งเพื่อนอ่ะเราแกล้งเพื่อนขอแกล้งเพื่อนสักหนึ่งนาทีเลยละกันนะขอแกล้งเพื่อนสักหนึ่งนาที
กูแรงไม่มีอะไรกินข้าวแรงนะ
ขอแกล้งเพื่อนสักหนึ่งนาทีเลยละกัน
ฉันจะกินปลาทูเค็ม
เปิดแล้ว
อะไรวะ
มันก็ใครพูเร็วมาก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 เลย
เออ
อะไรล่ะ
เร็วมันเร็วมาก
เลขบัญชีมันอยู่ไสวะ
โอ้
เอา ไป
เอาคนเขาอยู่นั่งเหรอ
ที่นี้แล้วล่ะ ดูตั้งแต่ เติมซื้อไข่มากูอีกแผงไง ขั้นเกินแม่มึงเติมกูเนี่ยกูว่ามีตังค์หน่อย
มีกัน
ไปเร็วไปเร็ว
แม่งแม่
หูเร็วมาก เร็วอยู่นิดนึง ไอ้นี่ขับแรงมาก
กูไอ้เนาะลูกกูไปโรงเรียนเนี่ย
รถติดสุดหน้า รถติด อ้าวไม่ติดโอ้มันหยุดมันหยุด แล้วมันคือใช่ไหมมันขับเร็วมาก
ไข่แผงหนึ่งร้อยเท่าไหร่เตอ
ขับเร็วเกือบถึงเราเลย
140
กี่
มันก็ต้องไปเริ่มต้นใหม่เพราะว่ามันเร็วเกินไป
130 120
กับเพื่อนนี่มี
เอากูบอกมึงออกซอยกู
เปิ
บ่มี
ดปิดแป๊บหนึ่งปิด
กินน้ำกูอยู่
ปิด
เอา
ปิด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 โอ้
130
ปิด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 
อ่ะ กูว่าอีเอื้อนจะไปเก็บค่าน้ำกูอีกปุ๊
ใส่130เจ้า
นี่100เอา
เงา เงา
125 บาทตัวเนี้ย
เงา
แม่มติ
มาแล้วมาแล้ว
เหรียญ10เหรียญหนึ่ง
เออเหรียญ10เหรียญหนึ่งเหรียญหาสามเหรียญก็25 บาทวะ
ทบใส่ขึ้น
ว้า เบิ่งแป๊บเดียวก็รู้โลก
คือไอ้นี่ขับเร็วมาก เป็ด
จำเงินอยู่ซุมือแหม
เป็ด หยุด
มึงรู้คืนแน่
บ่ลูกดอก
ตก
ตกจังได๋กูจับเอาคักๆ
ไปไปไปอีกไปอีกโอ้โห
บอก
ไอ้หานี่ รถเร็วมาก
นี่มันทำเหมือนแอมแปะแม่เนี่ย5 บาท10 บาทก็ออกเนี่ย
ว้า วเร็วมาก
แต่กูซื้อเนาะว่าออกซอยกู
เอวเอวเอวรถไฟปูนปูน
โอดแม่งเหลือ5 บาท
ยืนอยู่ในทะเลรถไฟปูนปูนยืนอยู่ในทะเล
หนูน้อยไงแล้วซื้อไข่น่ะ
รถไฟปูนปูนยืนอยู่ในทะเลรถไฟเอ้ยนี่มัน
พร้อมเพย์
เป็นไรพร้อมเพย์
โอทะเลแสนงามดิโอทะเลแสนงาม
พร้อมเพย์
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
เล่นอยู่ในทะเลไม่ใช่
ไม่รู้
7 สิ
ไม่รู้
โอทะเลแสนงามฟ้าสีขาว
กูทำไมเหลือไหนเนาะ
ใส มองเห็นเรือใบ
20,000 เนี่ย
2,000
เล่นอยู่ใน
ตัวของหูยายเติมยายกดมั่วเด้
ทะเล ทะเล ทะเลทะเลทะเลอุ้ยรีบรีบไปเฮ้ยมันจะ
กูไม่ได้คืนได้ดิ
ความของเลย
ตกเดี๋ยวรถไฟมันจะตกแล้วก่อน
โอ้ยมันไม่ได้คืนได้ดิ
เออ
ย่านไม่คืนเหลียวโอนขึ้นมาแม่บัว
ไปเร็วๆรีบไปรีบไปคนข้างหลังกำลังจะตามมาแล้วไป
สัญญาณบ่ดีขาดหายไปยัง
เห็นบ่เห็นข่าวบ่โอนผิดเอาไปซื้อรถน่ะ นะว่าเขาสินำบ่พอสมัย ไปฟ้องเอาหาหมอว่าบาดนี้
เงี้ยว ไม่ให้ไป
บัดเห็นหน้าเจ้าของอยู่ในอีหลี
ไม่ให้ไปด้วยไม่ให้ไปเอ้ย
เด้
เอ้ย
เขาเอาจริงแน่
ไปเดินไปต่อย
จริงเนาะเงินเขาเนาะ
ก็นึกว่า
ต้องบักหลายบาทเนาะ แล้วเดต้องเสีย
ใครอยากเล่นอย่าออกเล่นเลยนะคะ
ค่า ไอ
คนอย่างหนึ่งขอไปหาเพื่อนก่อน
เสียเวลาเขาอีกเด้ แล้วก็นู่นนี่นั่นโอ้ยเยอะแยะ
เราอยากนั่งเราอยากนั่งด้วย
เอ้า ขึ้นบ่ว่าเจ้าของซื้ออะ
แต่ว่าไอ้คนโอนผิด
เป็นโต
ว้า
นี่
ว
มันก็เกินไปเพราะว่าแค่ตัวเลขตัวเดียวนี่มันก็ โอนบ่ได้เลยเด้แม่
ว้าว
มันโอนบ่ได้เลยล่ะแต่ว่าซื้อน่ะมันก็บ่เบิ่งซะก่อน
เปลี่ยนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว
เออ
ถามก่อน
แล้วเราจำนวนตั้งขนาดนี้นี่
เงินเป็นแสน
โอ้
เกือบแสนน่ะให้ว่าแสน
เร็วมาก
ออกรถอีหยังมอไซค์เหรอ
อือไปซื้อรถมอไซค์แล้วก็ไปใส่อย่างอื่น
โออีกีอ่ะเมื่อกี้ปักกี้อ้อย
ได้ขึ้นอีกจักหมื่นอีหยัง
เราตั้งชื่อเพื่อนแล้วว่ากีนะคะเพื่อนคนนี้ชื่อว่ากี
บาดที่นี่
คนนี้ชื่อว่าบ็อก
ให้แต่เขาว่าสิเก็บคืนให้ได้ย้านเอาเรื่อง
บ็อก ขอโทษด้วยนะกี
ให้มันแจ้งความ
แล้วดู กี
ที่แรกปากแข็ง
ใจ กีมีใจให้เรา โอ้ ไปแล้วจ้าโอ้ย
อุ้มเนี่ย เร็ว
มันไปห้องหยังอยู่ผู้เดียว
No
อุ้มดู
no
แม่อุ้มเนี่ย
เอาแรงๆเลยเปิดได้แล้ว
อุ้มแน่
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเพื่อนเขาตามมาข้างหลังแล้วน่ะ
กูเตะลงเออ
โอ้เร็วมาก คือเร็วจริงคือรถไฟมันจะไม่ตกรางหรอน่ะ น่ะน่ะมาตรงที่มันกำลังจะตกรางแล้วน่ะน่ะ พอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วมันจะ
เออ
ตกรถไฟมันจะตกราง แล้วแกจะปิดทำไมเปิด เปิด เปิด แล้วก็จะเอาให้มันแรงๆทำไมมันเดี๋ยวมันก็ตกรางนั่นไงนั่นไงเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มเสียวแล้วนั่นน่ะเริ่มเสียวแล้ว เย้ เกือบตกรางเลย
ไปนั่งรอเลี้ยงนะครับ
เพื่อนคนไหนเป็นคนกดฮะคนไหนเป็นคนกด
เอาดีค่ะก็ว่าเลี้ยงแม่แล้วมานั่งเนี่ย
ฮะ
ผมซื้ออาหารแมวแล้ว
โอ้ยพอแล้วเว้ย คนไหนเป็นคนกด
เรียกบักดำ เอายังบัก โอเค
ว่ามึงอย่าดูซื้อวะล่ะ โอ้ยเดี๋ยวก็ไปซื้ออีกคือเก่าแหละ ซื้อไว้แล้วเนี่ยเติมมึงน่ะ อู้กูอยากมึงแอมแปะกูเอาไว้อยากแตะ
ขอนั่งด้วยครับ
เอามาซื้อมาจำอย่างนั้นนะ
ว้าว ว้าว
เอาเหรียญมา ให้เบิดทุกอัน
ว้าวใครอยากนั่งด้วยเชิญเลยค่ะพี่
เหรียญ
อยากนั่งเชิญเลย
เอาเหรียญมาเอาแบงค์มาให้
ฉันอะเต็มใจให้คนนั่งด้วยนะ
กูจะได้เสียค่าน้ำมึง
ไม่แกต้องมานั่งกับฉันก่อนแกถึงแกจะไปได้
อ่ะ
มาไปไม่ได้หรอก
ไม่กิน
แอมแปรที่หนึ่ง5 บาท10 บาทนี่แบบ
ไม่
นี้
no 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 ไม่ให้ไป
มึงก็บ่เลี้ยงหยังกูจะเคลียร์
ไม่ให้ไป no
เลี้ยง
no ไม่ไป
ย้ำเลี้ยงเราไม่เคยเห็นท่าเลย
no ไม่เอาไม่ไป ไม่ no ไม่เอาไม่ไปอยากอยู่กับเธออยู่กับเธอ
3 ปีที่แล้ว
มันย้ำ
อยู่คนเดียว
มันกระโดดนั่นแหละมันบ่มีเลี้ยงไง
ผมเร็วมากว้าวว้าว
กูแล้วติดขึ้นบ่เบิดเด้อบาทตามกูอะ
นี่นะคะคือชื่อของเรานะคะถ้าอยากเล่นด้วยไปดูเลยนะคะซึ่งสนุกมากเลยนะคะ ใครอยากเล่นสนุกมากเลยนะคะบ๊ายบายใครอยากเล่นกับเราบ๊ายบายเดี๋ยวเราจอยให้เข้าไปเล่นเลยชิชิชิ